อั้ม เผย2สาเหตุ ไม่รับรีวิวอาหาร เพราะกลัวเหมือนตอนโควิดรอบแรก เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะ สำหรับสาวอั้ม พัชราภา ชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลข4แล้ว แต่เรื่องของความสวยแสบก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงาน และเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของอั้ม เธอได้ลงภาพของตัวเองที่กำลังยืนทำชาบูอยู่ พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้ได้ทานชาบูร้านที่ชอบที่สุด สั่งมาทานที่บ้านกันได้นะคะ ไม่ได้รับรีวิวอาหารนะคะ ลงให้เฉพาะร้านของเพื่อนที่อร่อยค่ะ วงเล็บปิด หลังจากนั้นได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่อั้มเป็นคนตลก ไม่รับรีวิวอาหาร กลัวคนส่งไปเยอะทานไม่ทันใช่ไหมค่ะ หรือกลัวอ้วน 55,555 หลังจากนั้นอั้มได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ว่า ทั้งสองอย่างเคยค่ะ โควิดรอบที่แล้วอ้วนขึ้นมา3 โล